อาหารมาแล้วนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนสไตล์นะ จากแต่ก่อนที่กินแต่อาหารอีสานนะครับ ส้มตำไก่ย่าง วันนี้เปลี่ยนมาเป็นอาหารอิตาเลียนบ้าง อันนี้เฟตตูชินี่แซลมอนนะครับ ดูแล้วน่ากินมากๆ แล้วก็อันนี้ก็สั่งมาเพิ่มครับเป็นพิซซ่าหน้า spinach นะครับ ผักขม มันต้องอร่อย อีกจานนะครับ อันนี้เป็นจำชื่อไม่ได้ละเฟตตูชินี่หรือเปล่า น่ากินฮะ น่ากิน อยู่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ ตรงเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระรามสามอีกแล้ว ได้เวลากินแล้วนะครับ วันนี้มาทานสไตล์อิตาเลียนกันนะครับ อาหารอิตาเลียน ไม่มีช้อนให้นะ ลองชิมก่อนนะครับ วันนี้มีเส้น วันนี้เป็นเด็กเส้นนะครับ ปกติจะกินแต่อาหารอีสาน อืม อร่อยมากเลย อืม มีพิซซ่าด้วย เป็นหน้าหน้าผักขมใครที่ชอบอาหารอิตาเลียนนะครับ ต้องลองนะ ปกติก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ นานๆกินทีอันนี้หน้าผักขมนี่อร่อยอ่ะ หน้าผักขมเป็นนะ สองคนจะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้โอเคครับ